สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็จิโกได้อะไรมา
โอ้มันไม่ทันใจเลยเนาะ
อ้าวใครมานี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากไหนนี่
คุณแม่นะฮะ
มาตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้
สวัสดีคุณแม่ครับ
ฮะมาจากไหนอ่ะยายเพิ่งเห็น
โอ้ผมผมมาจากบ้านครับ
เหรอแล้วมากับใครคะ
ครับผม มากับแม่มาต่อยกับน้องไอเดียครับ
แล้วอยู่ไหนคะ
อยู่ร้านแม่คำใสครับ กินข้าวอยู่ครับ
โอ้ยแต่มันเป็นตาอ้วนเป็นตาหางเป็นตามี่เนาะ
ครับผม ครับ
ตาเบิ่งผู้หนึ่งอะแหละปื้อๆอยู่
<laughs> เป็นไงครับแม่สบายดี
อืม สบายดีจนดัดเขียว
ครับ
<laughs> สบายดีอยู่
ครับผม แม่ท้ายบ้านนี่ก็ ไม่พูดไม่จาเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ช่างพงไอ
ทำไมจะไม่พูด
ครับผม อ้าวเหรอพูดแล้วเหรอ
นั่งคุยกับแม่มาต่อตั้งนานแล้วเอ้ย
อ้าวเหรอพูดเลยเหรอ
แล้วมากี่วันพรุ่งนี้ก็กลับ
โอ้ ผมจะกลับประมาณสามทุ่มกว่าๆวันนี้ครับ
วันนี้ใช่ไหม
เพราะว่าพรุ่งนี้นี่ผมต้องพาน้องมาต่อยมาสอบที่สกล
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่บาตรเลยนี่
อ๋อ
ไม่ได้ใส่ครับ สอบเสร็จแล้วก็ผมก็จะวิ่งมานี่แหละ
ไม่ได้ใส่บัตร
ครับขับรถมาไม่ได้วิ่งนะขับรถมานะครับขับรถมาร่วมงาน
อย่าวิ่งเลยเดี๋ยวขาจะหักถ้าวิ่งแล้วขาจะหัก
ครับนะ
กลับสามทุ่มแสดงว่าต้องต้องได้หมอลำสักสองชั่วโมงอยู่นะ
หนูเนี่ยมาแล้วหนูหนูมาแล้วหนูหนู
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
นี
อ่ารอ่ยุ่งๆก่อน
ให้ให้แม่มาต่อยขับไปก่อนนะครับ ให้แม่มาต่อยค่อยๆขับไปก่อน
เออ <laughs>
เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหไม่เลิกไม่กลับ
ผมดูอยู่เมื่อคืนนี่ ผมก็แข้งเอ่อแข้งขาผม โอ้ เออผมอยากเออ
เห็นยายเต้นบ่
ผมไม่เห็นยายนะ
อ้าวเจ้าไม่มาเจ้าจะเห็นยายได้ไง
ผมไม่เห็น ผมไม่เห็นยาย
แล้วเจ้าไม่ไปดูคลิปค่อยแล้วเจ้าจะเห็นได้ไง
ผมมาอยู่เมื่อคืนเนี่ยผมอยู่ด้านหน้า
ด้านหน้าไหน
ด้านหน้านู้นผมไม่เข้ามาเฉย
เออแล้วแล้วแล้วเพื่อ
ผมมาดูด้านลาว
อ๋อ
ไปติด
เนาะไม่ติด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 เออโอ้
เต็มกระชัง บอก
ย
วู้วู้น่ากินจังเลย้
โอ
ฝีมือใครนะ
เอามาสักครู่บังกล้องจิโกเนาะ
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับ
เอาเหรอนี่ครับผม มาดูเอ่อธุรกิจนะครับ พี่น้องของจิโกเจแปนนะครับ
โอ
นี่
้เหรอ
อันนี้รอบแรก
รอบเดียวก็
แต่แต่
สองรอบ
พอแล้วเราไม่ได้รอด
รอบเดียวก็พอแล้ว
เหนียวอะไร
มันพองแล้วถ้ารอบสองมันจะขม
ทอดสองรอบ
เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ถูกสูตรนะต้อง
ไม่ไม่ เจ๊โกเจ๊
ก็มา
สองรอบ
โก
คุยกันกับเมละเนาะกับ
อ้าวดูนะฮะ
แม่
ถ้าสองรอบมันจะออกขม
ไม่ขมครับมัน
บอก
น้ำมัน
จะกรอบครับ
อ๋อมันจะกรอบเลย
ไปใส่ไป
วู้
เงียบกิ๊บ
เนี่ยกิ๊บ
โอ
มิสซิลี
้
น้ำมันยังไม่ร้อน
ถ้ามันไม่ฟู
มิสซิลี
อ๋อ
คนคน
คิดว่าจะฟูนะ เอฟ ซี อืม
มันไม่ร้อน
โอ้ยไปดูลุงพล
ผมว่าพี่โกต้องเอานิ้วอะไร
ว้าวลุงพลนะกับน้อง อืม อ่า <coughs> เจอสาว เจอสาวแล้ว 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 คุณแม่ทานเยอะๆนะคะ ทานให้อิ่มแล้วทานเยอะทานแล้วค่ะแม่ แกงนี่อร่อยนะแม่
วันวันนี้เจอแม่เปิ้ลวันนั้นเจอลูกเปิ้ลลูกแม่เขา
จ๋า เออ
มาจากเอ่อเอ่อกรุงเทพไง
อ๋อ
ไปงานกฐินมาเจอ
อ๋อเจอกัน
แล้ววันนี้เจอแม่
แม่
เดี๋ยวผมจะอาบน้ำ
แม่จะ นั่นคนอีกเยอะแยะมากมาย
ร้านนะคะร้าน
ยาย
จ้า
ปานปาน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวลุงมา
มันสูงจนท่วมหัวแม่แล้ว ฮะ
มันไม่พอ
ว้าวไหนแม่เปิดดูสิแม่เปิดแม่
สองขวดเนาะ
เปิด
นี่แล้ว
ว้าวข้าว มีผู้ช่วยอีกโอ้ ช่างพงมาช่วย สวัสดีค่ะ
กินกาแฟไหมออฟแล้วมันมันรู้สึกว่ามันมัน้ดีดนะทุกท่าน
โอ ยังไม่ลืมเลยเนาะเนี่ยเนี่ยนะ
ใช่
อืม กินได้บ่ลูกกินได้เหรอ
เออเหมือนเลย
ฮะ หืนไหมคะ อร่อยบ่ธนันมาแล้วธนันมาแล้วธนันมา ไม่ได้หรอก โนนไปถ่ายคนดังนะลูก
มือถืออยู่ไหนอะคะ
อันนี้รอบแรกบอก หนูจะทอดกี่รอบลูก
มาสองรอบค่ะแม่
อ๋อ
สองรอบค่ะ
โอเค
อันนี้ยังไม่ได้ยังเหนียว
ยังไม่กรอบใช่ไหม
แม่ก็อยากถ่ายกับลุงพล
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แม่จะไปแดนหน้าเวทีกับลุง
ไหนโทรศัพท์คะ ไหนลูกเอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะลูก
อุ้ยไลน์เพียบเลยยังไม่อ่าน
เหมือนลุงเป๊ะเลย เหมือนลุงเป๊ะเลย
เอาวิดีโอแกเคลื่อนไหวได้ไง ได้ไปรูปภาพก่อนก็ได้
ถ่ายวิดีโอด้วย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ถ่ายวิดีโอให้นะคะตามสบายเลยค่ะ
ทานข้าวทานข้าวแม่ทานข้าว
ทานข้าวหน่อยเดี๋ยว ทานไม่ทันต้อง
แม่ทานส้มตำเปล่า
มัน
เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะตัวนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เผ็ดก็ต้องอย่างนี้ครับอย่างนี้นี่ ครับ
ทานได้ มันไม่มีเนื้อแม่กินน้ำก็ได้ อยู่กับลุงพล
ครับ
กับคุณอนุวัฒน์
ครับ
เนาะ เล็ก แม่เห็นดูจะเป็น L E X
P A L E
อ๋อ
เพราะว่ากดไลค์กดหัวให้ทุกคนยูทูบเบอร์เราต้องไม่ใส่ทุกคนนะแต่ว่าตัวเองไม่มีโลโก้รูป
ใช่พี่ก็เหมือนกัน
ผมผมนึกว่าแก่แล้ว
อ่าก็แก่แล้วนี่
เอาเอาแก่ก็แก่
อ่าไม่แก่เหรอเอาไม่แก่เหรอ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ครับ
จ้า
ขออนุญาตถ่ายนะคะแม่
ไม่ไม่แก่ค่ะ
เผ็ดนี่เอาไหมครับ เอามาสักหน่อยไหมเผ็ดเนี่ย
อะไรนะ อุ้ยเผ็ดทานไม่ได้
แม่แม่ทานเหรออ๋อทานไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทานไม่ได้ นี่ควรจะตักอะไรให้แม่สักอย่างนะเขาจะได้ถ่ายรูปกันไงเอาเห็นไหม
แม่อยากได้ตู้
จอนั้นอ่ะจอนั้น
อ้าวถ่ายรูปไอ้เนี่ยตักให้แม่เออแม่จะได้กินเดี๋ยวไปให้เปิ้ลดูอ่ะ
วันนี้แม่ซันนี่เดินทางมาไกลครับ เราจะให้กินแต่น้ำ
ฮะ โอ้โหคุณลุง
แม่จินตนาทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุย
ต้ม
แม่แม่จินตนา
กับแม่จินตนา
อะไรเขานั่นน่ะไข่ไข่
ทานข้าวด้วยกันไหมครับทานข้าวด้วยกันไหม
ค่ะ ไก่กับ
แม่ใคร
เออ
ส้มตำ
มีเก้าอี้ให้แม่หน่อยสิ
ชอบ
เออ
ชอบร้องเพลงแต่ของคุณแม่จินตนาอ่าแผ่นทอง
วันนี้คุณแม่จินตนาก็มาด้วยนะคะ
ร้องประจำเลย
อบอุ่นนะคะเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ
ยังคิดว่าถ้ามาที่นี่เจอร้องเพลงอยากจะจับไมค์ร้องด้วยอ่ะ
พี่นวัดทานเยอะๆเด้อ
แม่จินตนามานะคะ
จ้ะ
ครับ